สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาทำภาพ จากภาพนิ่งนะครับ ให้เป็น ภาพการต่อสู้ แบบกังฟูนะครับ แบบนี้นะครับ เรามี ภาพนิ่งนะครับ นี่มีภาพนิ่งนะครับ3คนนะครับ แล้วให้ต่อสู้กันแบบนี้ นะครับ ต่อสู้แบบกังฟูนะครับ ถอดเสื้อโชว์กล้ามด้วยนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ เราเปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปที่ ค้นหานะครับ เว็บเบราว์เซอร์ ก็พิมพ์คำว่า hailuo นะครับ hailuo AI ครับ นี่นะครับ hailuo AI นะครับ จากนั้นครับก็ Enter เข้าไปครับ มาที่ hailuo AI ตัวนี้นะครับ สังเกต โลโก้แบบนี้ครับ สีแดงเนี่ยนะครับ แล้วก็คลิก hailuo AI Transform Idea to Visual with AI นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ถ้าใครยังไม่เคยใช้นะครับ ก็ลงทะเบียนเข้าใช้งานนะครับ ก็จะเป็น Sign up อยู่ตรงนี้นะครับ Sign up แล้วก็เข้าใช้งาน อันนี้ผมก็เข้าใช้งานแบบฟรีนะครับ ฟรีนะครับ เมื่อเข้าใช้งานแล้วนะครับ เราก็ มาที่ Create ครับ Create นี่นะครับ ก็จะมีตัวนี้ Image to Video Text to Video นะครับ Subject Reference นะครับ เรามาที่ Image to Video ตรงนี้แหละนะครับ อันนี้คือผมได้สร้างไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เป็นตัวอย่างนะครับ นี่นะครับ จากภาพยืนอยู่นิ่งๆนะครับ แล้วก็ ต่อสู้แบบกังฟูเลยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ prompt นะครับ เตรียม prompt ในที่นี้ผมก็เตรียม prompt นี้ไว้นะครับ เตรียม prompt นี้ไว้ เดี๋ยวผมจะแชร์ prompt นี้นะครับ ไว้ที่ description แล้วกันนะครับ ใน คลิปวิดีโอนะครับ ทีนี้ครับ เรามาที่ ตรงนี้ครับ นี่นะครับ เป็นรูปเนี่ย เป็นภาพนะครับภูเขากับพระอาทิตย์นี่นะครับ เครื่องหมายบวกนะครับ drag paste นะครับ click to upload new photo นะครับก็คือเรา อัปโหลดรูปภาพเข้ามาครับ คลิกครับ จากนั้นเราก็ไปหารูปภาพนะครับ รูปภาพที่เรา ต้องการนะครับ อย่างเช่น ผมเอาภาพนี้แล้วกันครับ แล้วก็ Open เข้ามาครับ เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้คือที่ วาง prompt นะครับ ก็ไปเอา prompt นะครับ คลิกนะครับ Copy ครับ คลิกขวา วางครับ จากนั้น มาที่ ตรงนี้ครับ แถบสีชมพูม่วงๆนะครับม่วงชมพูเนี่ย ประมาณนี้นะครับ มีเลข 30 นี่นะครับ ตัวนี้เราก็ เลือก 12V นะครับ ขีด 01เนี่ยนะครับ เป็น Best Image to Video Model นะครับ เลือกตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นก็คลิกตรงนี้ครับ คลิกครับ Create ครับ ตรงนี้ hailuo AI นะครับ ก็กำลัง สร้างให้เรานะครับ กำลังสร้างให้เรานะครับ ก็ อันนี้บอกว่า มีผู้ใช้นะครับ มีผู้ใช้ตอนนี้ ก็ไม่เยอะนะครับ ถ้าเราทำตอนเย็นๆนะครับ ตอนเย็นหรือกลางคืนเนี่ย ผู้เข้าใช้งานก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตอนนี้ผมทำในตอนเช้านะครับทำในตอนเช้า ถ้าผู้ใช้งานเยอะนะครับ ก็จะ create ช้านะครับ บางครั้งก็ ข้ามคืนกันเลยทีเดียวนะครับ แต่เราต้องหา ช่วงเวลาจังหวะ ที่ผู้เข้าใช้งาน ไม่เยอะนะครับ ตั้งแต่ เช้ามืดอย่างนี้ครับ ตอนนี้ก็ถือว่า น่าจะ เร็วอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ 28% นะครับ ตอนนี้เช้าช่วงเช้านะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ได้แล้วครับ นี่ โอ้โหทำตอนเช้านี่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ นี่นะครับ ต่อสู้กัน นะสู้แบบกังฟูนะครับ เมื่อได้แล้วครับ เราจะเอาไปใช้งานนะครับ เราไปใช้งานเราก็ดาวน์โหลดนะครับ มาตรงนี้นะครับ เป็นรูปลูกศรชี้ลงนะครับ เราก็คลิก ดาวน์โหลดครับ มาแล้วนะครับ เราลองไปใช้ไปเปิดดูนะครับ ขออนุญาตเปิด ที่ Canva นะครับ ก็ไปที่ดาวน์โหลด นะครับ นี่ คลิกนะครับ แล้วก็ Open เข้ามาครับ นี่ครับกำลังเข้ามานะครับ จากนั้นเราก็ คลิกนะครับ นี่เข้ามาแล้วเรียบร้อย ลองดูครับ เรียบร้อยครับ นี่คือ การเปลี่ยนภาพนิ่งให้ต่อสู้กันแบบกังฟูนะครับ โดยใช้ AI ที่มีชื่อว่า hailuo AI นะครับ hailuo AI ก็กำลัง เป็นที่นิยมนะครับที่ใช้กัน ในโซเชียลต่างๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ การกดไลค์กดแชร์ ช่องแห่งการเรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อนะครับ ครูอุดรสอนออนไลน์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ